ลำดับจับโกงเนี่ยเกมง่ายๆเราจะมาจัดอันดับจากน้อยไปหามากจากมากไปหาน้อยเราต้องจับอันดับให้ถูกแต่ในหมู่พวกเราจะมีคนหนึ่งที่เขารู้คำตอบอยู่แล้วแต่เขาจะคอยหลอกล่อให้พวกเราตอบผิด
ตอบผิด
หรือ olive จะดำกว่า brown
แต่โอลิฟมันมีมะกอกสองสีป่ะมีสีดำกับสีเขียว
เฮ้ยหนุน โอลิฟดำกับ brown โอลิฟดำกับ brown ได้ไงวะ
โอลิฟอยู่ล่างสุด
โอลิฟไม่มีทางอยู่ล่างสุด
เพราะว่าหนูไม่เคย
มันต้องบราวน์เท่านั้น
บราวน์
ตามไม่ทันแล้วตอบยังไม่ถึงเลยค่ะ
ทุกคน medium to สองหรือเปล่า
พี่คิดว่ามีเดียม3
ใครเอามีเดียมยกมือหน่อยค่ะ
medium ยกมือ
ผมว่าพี่เติ๊ดเป็นโกง
สามอ่ะ medium ขึ้นไป
อ่ะกูให้
โจรเห็นด้วยอยู่ตอนเนี้ยโจรเห็นด้วยกับสิ่งนี้
อ่ะดูดิเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอเคคิดว่าใครน่าสงสัยว่าเป็นคนโกงชี้คนนั้นภายใน3 2 1ชี้ค่ะ
และนี่คือลำดับจับโกง วันนี้เป็นเกมใหม่ที่เราจะมาลองเล่นกันนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญแสบแสน แขกรับเชิญ
รับเชิญ
สองสาวสวยขนุนกับเซน
ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน
เพิ่งเจอไปเองไม่นาน
เพิ่งเจอเองทำไมต้องโกหกคนดูเริ่มโกงแล้วใช่ไหมครับ
อ้าวนี่คือเริ่มแล้ว
โกงอะไร
ทำอะไรกันอยู่บ้าง
เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ตอนนี้
บ้าง
ไม่มีนามสกุล Let's Girl แล้วเนี่ยใช้อะไรหรือเส้นเฉยๆ
ผมบอก มึงไม่รู้ถามกูนี่กูตอบให้เซนณัฐสากับขนุน
หนุนเฉยๆ
AK ขนุนโคเรีย
จำไม่ได้
ขนุนโคเรียเกิล
ขนุนอะไรวะ
หนูขนุน NK
ขนุน NK
เซนณัฐสาเหมือนดาราที่แบบอ้ำพัชราภา
เออ
หนูก็เป็นเซนณัฐสา
ก็เขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ลูกค้าท่านใดสนใจอินฟลูเอนเซอร์สาวสวยก็เชิญนะครับพูดถึงความสวยความงามเนี่ยด้วยความที่พวกคุณเป็น
วัยรุ่น
วัยรุ่นเนี่ยมีปัญหาสิวไหม
มี
มีก็มีสิวสาว
นี่ไง
ไหนอะ
ยังขึ้นอยู่เลยนี่ไง
ขึ้น
วัยรุ่นเวลาเราพูดว่าวัยรุ่นเนี่ยมันคือถึงไหน
ถึงเลข2ปะ
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย
ขยาย
ขยาย
กราฟมันขยาย
กราฟมันขยาย
ไม่รู้ได้ออกข่าวด้วยวัยชราเนี่ย60เป็นต้นไป
แล้ววัยรุ่นเขานับถึงตรงไหน
วัยรุ่นถ้าจำไม่ผิดวันนั้นน่าจะ47หรือ48
มั่วอันนี้มั่ว
คือกูขยับตรงไหนอะวัยรุ่นก็ไปตรงนั้นอะนึกออกไหม
ทั้งขนุนกับเซนนะครับถือว่าเป็นวัยรุ่นที่ยังต้องเจอกับปัญหาสิวกันอยู่บางครั้ง่อาจจะเผลอไปบีบเผลอไปกดนะครับจนสุดท้ายนะครับสิวเล็กๆเนี่ยก็ทิ้งร่องรอยที่ยากจะรักษาไว้บนใบหน้าของเราครับแต่ทุกปัญหาสิวก็สามารถจบให้สวยได้ด้วย
ใช
Oriental Princess Natural Acne Care ครับ
เป็นสกินแคร์ซีรีส์ใหม่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะ ด้วยสารสกัดธรรมชาติจาก Clove Extract ให้สิวยุบภายใน 24 ชั่วโมง ขจัดวงจรสิวตั้งแต่ต้นเหตุ และก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ
แถมผลิตภัณฑ์ของเขานะคะยังเป็นสูตร Free Formula ที่ปราศจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวด้วย
ปล่อยสิวให้จบสวยด้วย Natural Acne Care ครบจบทุกขั้นตอนสำหรับผิวเป็นสิวโดยเฉพาะ
กติกาลำดับจับโกงโดยละเอียดเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
กติกาลำดับจับโกงแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีมคือคนปกติและคนโกงคนปกติจะต้องช่วยกันเรียงลำดับคำตอบเป็นคำตอบเดียวในแต่ละข้อให้ถูกต้องหากเรียงถูกคนปกติจะได้ตำแหน่งละ1คะแนนคนโกงจะได้รู้คำตอบทั้งหมดในแต่ละข้อก่อนและต้องพยายามปั่นหัวคนปกติให้เรียงผิดให้ได้หากเรียงผิดคนโกงจะได้ตำแหน่งละ1คะแนนเมื่อหมดเวลาจะมีการโหวตเพื่อตามหาคนโกงในแต่ละข้อหากคนปกติตามหาคนโกงถูกคนนั้นจะได้คะแนนเพิ่มคนละ1คะแนนแต่หากมีคนปกติชี้ผิดคนโกงจะได้รับคนละ1คะแนนใครได้คะแนนสะสมมากที่สุดชนะไปเลย
หัวข้อวันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเพราะว่าเอาน้องๆมา
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราถนัดกัน3คน
ใช่
ถูกต้อง
แล้วเกี่ยวกับมึง3คนได้ไง
ก็พวกผมสนใจเรื่องความสวย
แล้วกูไม่สนใจตรงไหนผิวกูก็บำรุงนี่ล่าสุดผิวกูตึงขึ้นมามึงดูเป็นไง
แห้งด้วยไม่ทาโลชั่น
ทาแล้ววันนั้นวันหนึ่ง
เดียว
โอเค
ยอม
ถือว่าถนัดกันทั้ง4คน
ทั้ง4คน
เป็นโชคดีของพวกเราโอเค
ใครคือคนโกงในข้อนี้ลืมตาหน่อยค่ะ โอเคเดี๋ยวจะเปิดคำตอบที่ถูกต้องให้คนโกงดูก่อนนะคะ
ตอนนี้เขาจะใช้สมาธิลองคุยกับหนุนดูดิ
ไม่ใช่
3 2 1ลืมตาค่ะจงเรียงลำดับขนาดแปรงแต่งหน้าแต่ละประเภทจากเล็กไปใหญ่
โอ้เอางี้
จะเวลา
เราให้สาวๆเรียงเพราะว่าใช้ไงนี่
อายแชโดว์
แผนเจ๋งไหมเพราะพวกเราไม่แน่ใจเหมือนกัน
เล็กไปใหญ่อ่ะเลือกเลยค่ะอายแชโดว์
เอ้ยฉันว่าคอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์เพราะว่ามันปกปิดจุดเล็กๆไง
อ๋อมันไม่ใช่รองพื้นอันใหญ่
เออใช่คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์คืออะไร
คอนซีลเลอร์คือนี่ไงปัดแก้ม
รู้จักแต่
ใช่ฉันว่าคอนซีลเลอร์เพราะคอนซีลเลอร์มันจะต้องปกปิด
ไม่ใช่คอนซีลเลอร์เอาไว้ปิดรอย
ใช่
แปรงนี่นะคอนซีลเลอร์นะปั๊บออกมาเป็นแค่นี้เองจิ้มอย่างนี้โป๊ะโป๊ะแค่นี้เองเอาคอนซีลเลอร์ขึ้นไปข้างบนก่อนครับ น้ำฝุ่นนี่ใหญ่เบ้อเลย
ฉันว่ารองพื้น
อายแชโดว์ไอ้หนุ่มโกงแน่เลยอายแชโดว์ตามันเล็กมันอันนิดเดียวค่ะ
อายแชโดว์มีหลายขนาดมากกูใช้ประมาณ3
แต่ไม่มีทางใหญ่กว่ารอง
รองพื้นไม่ใช้แปรงนะ
รองพื้น
รองพื้นก็ใช้รองพื้นเป็นแปรง
ไม่ใช้ sponge เหรอ sponge
บ๊อบ
ก็หมายถึงแปรง
ไหนว่าเรื่องความสวยงามไง
แล้วชอบอ่ะความที่สามคนนี้คุยเรื่องสวยงามพี่เหว่งก็รอตบมุกอ่ะ
รองพื้นไม่เคยใช้ใช้แต่รองเท้า
แต่ว่าอาจจะเป็นอายแชโดว์
พวกคุณคุยกันต่อ
อาจจะเป็นอายแชโดว์
อายแชโดว์
ฉันว่าแป้งฝุ่นแล้วก็ค่อยรองพื้นเพราะแป้งฝุ่นฉันก็ไม่ได้ใช้อะฉันแค่แบบแป้งฝุ่นใช้แบบ
แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นใหญ่ที่สุด
เพราะมัน
ปัด
โกงจับได้แล้วพี่
ไม่หนูไม่ค่อยใช้แป้งฝุ่นเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าแปรงที่หนูใช้แป้งฝุ่นอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
มันใหญ่แป้งฝุ่นจะใหญ่สุด
สำหรับฉันแป้งฝุ่นแบบ ไม่แน่บางทีรองพื้นอาจจะทำไมพี่เต้ทำได้อย่างนี้
อะไรนะ
ทำไมทำได้
แสดงความเห็นได้
ทำไมทำได้อย่างนั้นทำไมทำได้อย่างนั้น
ก็สายตา แบบโกหกมาสิขนุน
ทำไมทำได้อย่างนั้นไม่คือเบสตามที่หนุนใช้อะไรอย่างเงี้ยแปรงมันจะมีหลายขนาดมากแป้งฝุ่นบางทีแบบว่าปัดปัดปัดไม่ได้ปัดแบบเพื่อแบบเซตอะไรขนาดนั้นนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ แป้งฝุ่นเนี่ยจะใหญ่มากแล้วอย่างนี้เลยปับปับปับอย่างนี้เลยู
ใช่เพราะมันฟูฟ เคยเห็นพี่เฟิร์นใช้แน่นอนใช่ไหม
อย่างนี้เลย
พี่เหว่งโกง
พี่เหว่งโกง
ใหญ่
พี่เหว่งอาจจะโกงก็ได้นะแต่พี่เหว่
หรือเปล่า เออดูดิ
งพูดไม่ได้
โกงแต่ไม่รู้จะโกหกยังไงเหรอ
มึงก็เลือกไปดิกูไม่ได้คนโกงคนปกติกูฟังพวกมึงคุยสนุกดี
อันนี้มีใครขัดอะไรไหมครับ
หนูว่าใช่ ไม่
ผมโอเคกับอันนี้นะ
พี่เหว่ง confirm ไหม
ก็ชัวร์อยู่แล้ว
พี่เติ๊ด
confirm ครับ
พี่หนุนค่ะ
confirm ค่ะ
พี่เซน
confirm ค่ะ
เฮ้ยไม่มีใครโกงเลยอ่ะ
มีหนุนไงแต่ว่าพ่ายแพ้ไป
เออใช่ก็จริง
และการเรียงลำดับที่ถูกต้องก็คือตามนี้ค่ะ
ไม่รู้นะ
บอกแล้วบอกแล้ว
อย่าเพิ่งเฉลยที่ต้องชี้กันอยู่นะทุกคน
ผมบอกคุณแล้ว
บอกแล้วพี่ไม่เห็นพูดเลยพี่พูดคำเดียวสปอนป๊อป
ลำดับหนึ่งก็คือแปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์ค่ะมันจะเล็กๆเป็นเรียวๆอาจจะโค้งมนได้นิดนึงลำดับ2แปรงปัดอายแชโดว์ค่ะมันจะเป็นแบบว่าเส้นขนที่แบบว่าไม่ได้อัดแน่นมากลำดับ3เป็นแปรงลงรองพื้นค่ะลักษณะก็คือจะโค้งๆแบนๆมันเนื้อมันจะแน่นนิดนึงเอาไว้เกลี่ยลำดับสุดท้ายใหญ่ที่สุดเลยเป็นแปรงลงแป้งฝุ่นค่ะจะมาชี้ตัวคนโกง
ให้ชี้โจรเลยไหม ชี้คนโกงครับ
เพราะพี่เซนจะให้อายแชโดว์ขึ้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวจำ
คอนซีลเลอร์
อ๋อ
ผิด
ใช่จริง
เดี๋ยว
อายแชโดว์อันแรกเล็กไปใหญ่อ่ะเลือกเลยค่ะอายแชโดว์หนึ่ง
เอ้ยฉันว่าคอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์
เพราะว่ามันปกปิดจุดเล็กๆไงเพราะหนูเป็นคนบอก
ไม่อันนั้นนะหนูไม่รู้เพราะหนูใช้นิ้ว
เพราะว่า
อ๋อใช่ตอนแรกเซนมันจะให้อายแชโด
ตลอด
แชโดว์ขึ้นก่อนแล้วหนูเป็นคนพูดขึ้นมาเอง
ว์ขึ้นก่อน
คุณพี่
ว่าเป็นคอนซีลเลอร์เพราะคอนซีลเลอร์ปิดจุดเล็กๆจริง
คุณพี่ คุณพี่จำไม่ได้เหรอ3 4หนูเถียงกับขนุนอยู่ว่า
แต่ว่าก็ยอมไง
ฝุ่นคือใหญ่สุด
แต่ฉันก็ยอมเพราะว่า อันนี้เพราะว่าจริงพี่เซนเป็นคนเปลี่ยน
3-1พี่หนุนเป็นคนโกงหรือเปล่าคะ
เป็น ไม่สาบานฉันจำผิดจำอายแชโดว์สลับกับคอนซีลเลอร์
เลยมั่วหมดเลย
ใช่ก็เลยเอ๊ะจำผิดโตตอน
เอ๊ะถ้าอันนี้เป็นพี่เป็นคนโกงพี่ทำตัวยังไงเนี่ย
นั่นแหละดิ
พี่ต้องพยายามไง
พี่เงียบแบบพี่
ปล่อยให้เขาเรียงมาก่อน
เมื่อกี้โกงเลยเมื่อกี้คนดีมากเลย
ปล่อยให้เขาเรียงมาก่อนแล้วพี่ค่อย
ก็ค่อยไปแก้นี่เหรอแล้วใครจะเชื่อกู
อุ้ย
โอ้ย
ทุกคนหลับตานะคะขอรู้ตัวคนโกงก่อนนะ คนโกงในข้อนี้คือใครคะลืมตาหน่อย โอเคเดี๋ยวจะให้คนโกงดูคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คนโกงดูคำตอบเรียบร้อยนะคะ3 2 1ลืมตาค่ะจงเรียงลำดับความรุนแรงของสิวแต่ละประเภทจากรูปจากน้อยไปหามาก
รุนแรง
เฮ้ยความรุนแรงเลยนะเนี่ย
รูปที่สองเลยรูปที่สองคือรุนแรง
ความรุนแรงถ้าเราไป
รุนแรงวัดยังไงอะ
วัดจากการอักเสบหรือเปล่า
ว่าจะขนาดของการอักเสบเป็นหนองหรือเปล่า
มันไม่มีชื่ออธิบายเหรอ
โอเคเดี๋ยวจะให้คนโกงดูคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
Okay.
อันล่างสุดนี่น่าจะเป็นสิวหัวตัน
แสดงว่าอันล่างสุดคือใหญ่สุด
อักเสบแบบหัวตันปิด
ต้อง
เรามีชื่ออธิบาย
จิ้มออก
ไปฉีดต้องไปฉีด
ไหม
มีตอนเฉลยให้ดูอันนี้ให้ดูจากรูปก่อน
สิวหัวตัน นี่
อ๋อดูจากรูปใช่ป่ะ
อันแรกเป็นสิว2 เม็ดอันที่2เป็นสิวหมู่
หนูว่า
สิวหมู
อันที่สามอะ
สิวเป็นหนอง
รุนแรงน้อยสุดป่ะเพราะมันบีบทีเดียวมันก็ออกมาแล้วป่ะไอ้หนองอะคือมัน
เฮ้ย มันอาจจะทำให้เกิดแผลเป็นน้ำเป็นหนองพี่ว่า
แต่ว่าอันที่สองดูหายากเพราะมันเป็น feel แบบผดอะ
อันที่หนึ่งกับอันที่สองต่างกันไง
อันที่หนึ่งเป็น
อันที่หนึ่งมีการอักเสบ
อันที่อ๋ออันที่หนึ่งคือภาพซูมอันที่สอง
เอออันที่หนึ่งคืออะไร
อันที่หนึ่งคือภาพซูม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กัดหรือเปล่า
รุนแรงของสิวแต่ละประเภทเซนยุงกัดอะไรของเซน อันแรกอะพี่บอกแล้วไงเป็นสิวคู่
สิวคู่ไม่เคยได้ยินเลย
กูเคยขึ้นสองพร้อมกัน2 เม็ดตรงนี้
รุนแรงของการอักเสบใช่ไหมคะ
นี่เรียง
อ๋อเบอร์สาม
อ่ะหนูว่าอัน
อัน 1กับ
อ๋อเรียง
ที่สอง
2
แล้วเหรอ
เป็นหนึ่งไหม
สลับกัน
ใช่อุ้ยเหมือนกันแล้วก็
แต่ว่าอันที่สองมันไม่มีหัวดิ
สุก
มัน
หัวแต่ยังไม่อักเสบไงอาจจะ
ใช่
อ๋อ
อักเสบมาเป็นรูปที่สามก็เลยเป็นอันดับสาม
อัน
แล้วสามไปเป็นสี่คนละอัน
ที่สี่นี่คนละแบบเลยเป็นสิวที่ต้องไปเจาะ
คนละสี่คนละอันเป็นสิวต้องไปฉีด
อันที่สี่เนี่ยนะสิวหัวช้าง
ใช่
ไม่เห็น
ต้องไปฉีด หรือเปล่า
อันที่หนึ่งนี่ผดหรือเปล่า
สิวตัน
สิวผดเหรอ
อันที่หนึ่งอ่ะ
เออกูว่าสองอะสิวอุดตัน
ไม่รู้
ผมว่า
อันหนึ่งเหมือนเป็นผด
เออเออ
เฮ้ย2กับ3สลับกันว่ะ
อันที่
2กับ3อ่ะอันที่2เนี่ยมันขึ้น2 เม็ด
พี่เวกเป็นปะเนี่ย
พอมันรวมกันอ่ะมันจะปวดกว่าเดิม
มันไม่รวม
ดูชื่อไม่ได้หรอดูชื่อสิว
ไม่ได้ไม่ได้ดูชื่อรู้เลย
แต่หนูอะชอบหนูเคยเป็นอันที่สามบ่อยแล้วมันหายง่ายนะมัน
พี่เป็นทุกอันเลย
คือฐานมันแดงๆอ่ะมันเหมือนมันบวม
ผมรู้สึกว่าอันที่เป็นหนองอ่ะมันคือไม่ได้ร้ายแรง
อันที่หนองเป็นหนองอ่ะอยู่เบอร์2 อันที่
อันที่ร้ายแรงคืออันที่พูดที่มันเป็นแดงๆแล้วมันอยู่นานๆอ่ะ
สิวคู่อ่ะ อันที่3มาอยู่เบอร์2ไงอันที่2 มาอยู่เบอร์ 3 ถูก
สมมติว่าพี่บีบออกแล้วก็ทายาให้ถูกมันหายง่ายแต่ว่าหนึ่งกับสองนี่ไม่หายนะยาวเลยนะ
หนึ่งหายใช้คอนซีลเลอร์3สลับกับ2 ไหม
แดง
อ่ะ
ตอนนี้ยากที่จับโจรแล้ว
เห็นด้วยสามขึ้นไปสอง
ผมงงว่าหนึ่งกับสองต่างกันยังไง
ต่าง
อาจจะดู
ไอเบอร์ 2เนี่ยคือ
สองอ่ะอักเสบ
มันคือซูมเข้าไปใกล้มากดูรูขุมขนดิมันใหญ่
ผมว่าอันที่หนึ่งกับสามคืออันอักเสบส่วนอันที่สองอ่ะเป็นหนองเฉยๆบีบ
มันอักเสบแล้วมันแดง
ใช่
ออก
อยู่นะแต่ว่ามันแดง
ใช่มันอักเสบ
เวลามีหนองมันรักษาง่ายไม่ใช่หรอ
แล้วอันที่หนึ่งมัน
แต่อันอื่นรักษาไม่หายเลยนะหัวหนองอ่ะมันเป็นอันที่เบาสุดพี่รักษาง่าย
สิวไม่มีหัว
รุนแรง
ก็รุนแรงไง
รุนแรงกับรักษา
ยิ่งรุนแรงก็ยิ่งรักษายากไง
รุนแรงบางทีอ่ะรุนแรงอ่ะก็อาจจะรักษาง่ายก็ได้
เออแต่เพราะมันรุนแรงแล้วไง
มันจบเร็ว
อันที่สองเนี่ยฉีดแล้วหาย
อันที่สามก็เจ็บเพราะบีบไม่ออก
เออเออ
อันที่สามนี่ฉีดไม่หายนะ
ไม่หายอันที่ 3
อันที่สามอ่ะ
หนูว่าอันนี้ถูกแล้ว
โอเคหมดเวลา
หนูว่าจะความเจ็บปวด
ถึงเวลา confirm คำตอบ
ตอนนี้แหละ
พี่เหว่ง confirm คำตอบไหมคะ
confirm ครับ
พี่เติ๊ด
confirm ครับ
พี่หนุน
confirm ค่ะ
พี่เซน
confirm ค่ะ
โอเค
อ่ะพี่จะกลายเป็นโจรไง
อ้าว
และการเรียงลำดับความรุนแรงของสิวจากน้อยไปมากจะต้องเป็นแบบนี้
ถูกต้อง
ถูกแล้วนี่
ลำดับแรกมันคือสิวตุ่มแดงมันจะเป็นแบบว่าสิวอักเสบเม็ดเล็กๆๆๆๆสีแดงมีอาการอักเสบนะคะมันจะเจ็บตอนเราไปโดนนะอันดับ2ก็คือสิวตุ่มหนองมีหัวหนองอยู่ตรงกลางตุ่มมีการอักเสบมีการติดเชื้อลำดับ3สิวหัวช้างค่ะสิวอักเสบสีแดงแบบว่าก้อนลึกก้อนใหญ่แข็งมีการอักเสบมันจะแบบว่ารวมตัวกันเป็นแผลเกิดจากเชื้อแบคทีเรียและลำดับสุดท้ายเป็นสิวที่อักเสบที่สุดรุนแรงที่สุดอันตรายมากที่สุดก็คือสิวซีสต์ลักษณะมันจะเป็นเหมือนถุงน้ำใต้ผิวหนังมีหนองกับมีเลือดประมาณนี้ข้อนี้ถือว่าถูกไปทั้งหมด4ตำแหน่งได้4คะแนนค่ะ
พี่เติ๊ดเป็นโจรครับพี่เติ๊ดเป็นคนโกง
คนโกงคือคนที่เถียงกับผมเรื่องสิวหัวหนองหัวหนองอ่ะมันเป็นอันที่เบาสุดพี่รักษาง่าย
สิวไม่มีหัว
รุนแรง
ก็รุนแรงไง
แล้วพี่เหว่ง
แต่มันเป็นกล
แล้วพี่
ไม่ใช่
โกงเปล่าแบบว่า
เหว่งอ่ะ
พี่คนปกติ
ทำเป็น
คน
ไม่
ไอ้นี่คนโกง
โกง เลี้ยงให้ถูกทำไมงั้นผมก็ confirm ไปดีมันผิดอยู่แล้ว
พี่ไม่ได้เอาอย่างเงี้ย
ล็อกเรา
ไม่ใช่
แล้วมาถึงอ่ะคนโกงคนเติ๊ด
อ่ะพร้อมยัง
คิดว่าใครเป็นคนโกงชี้คนนั้นภายใน3 2 1ชี้ค่ะ
อ้าวทำไมเซนอ่ะมีเหตุผลไหม ขอฟังเหตุผลได้ไหมขอฟังเหตุผล
ฮะ
ทำไม
กูมั่วตอนเนี้ย
อ๋อโอเคถ้ามั่วจะได้ชี้พี่ต่อ
พี่เหว่งเป็นคนโกงหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นครับ
พี่เหว่งไม่ใช่คน
นี่ต้องพูดความจริง
จริง
โกง
แล้วนะ
จริงไอ้เติ๊ดแง่เลย
จริงหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้เติ๊ดแม่เห็นไหมพี่บอกแล้วยิ้มใหญ่เลย พี่บอกเธอแล้วเธอไม่เชื่อพี่ดูดี
ผมเป็นคนโกงเองแต่ว่าผมพลาดนิดหน่อยพี่ดูแต่ตัวหนังสือ
อ๋อชื่อไม่น่าถามหาแต่ชื่อ
พี่จำตัวหนังสือแล้วพอเปิดมาเอาเชี่ยไม่มีตัวหนังสือผมมาท่องเลยแดงหนองช้างสีแดงหนองช้างสีแต่ไม่ได้ดูรูปเลย ไม่ได้ดูรูปเปิดมาไม่มีแต่รูป พี่เหว่งโกง
ไม่หนุกเลย
เงียบนะพวกเราเงียบทุกคนนะ
คุณเงียบนะครับอย่าให้เขาจับได้นะครับ
ใครเป็นคนโกงในข้อนี้ลืมตาหน่อยค่ะ โอเคเดี๋ยวจะเปิดคำตอบให้คนโกงดูนะคะ ทุกคนลืมตาขึ้นมาเริ่มข้อต่อไปภายใน3 2 1ลืมตาค่ะจงเรียงลำดับโทนสีผิวจากชื่อของโทนสีจากอ่อนไปเข้ม
กูไม่เคยได้ยินคำว่า olive มาก่อน
อันนี้
จับเวลา
ง่ายมากพี่รู้
เอานี้เดี๋ยวเรียงให้เดี๋ยวผมเรียงให้
เดี๋ยวนะ พี่ใช้ cushion olive ตอนนี้
ผมตอนผมเรียน
เชื่อแบบหนึ่ง
Fair เอา Fair ขึ้นก่อน Fair คือแบบผิวขาวเลย Fair
บาวอันสุดท้ายบาวอันสุดท้าย
บางสุดท้าย
Olive คือมะกอก
แฟร์แล้ว olive เหรอ
มะกอกสีเขียวหรือสีดำอะ olive สีเขียวแล้วใครผิวสีเขียวอะ
ไม่เอางี้เอาเข้มสุดก่อนเอาบาวก่อนอยู่ล่างเพราะว่า
No
brown เนี่ยมันต้องคือน้ำตาลมันต้องเข้มสุดอยู่แล้ว
หรือ olive จะดำกว่า brown
แต่ olive มันมีมะกอกสองสีป่ะมีสีดำกับสีเขียว
เฮ้ยหนุน olive ดำกว่า brown olive ดำกว่า brown ได้ไงวะ
ไม่รู้ว่า olive กับ brown อันไหน
olive อะเคยดูน้ำมัน olive oil ไหมสีมันจะสว่างสว่างเหลืองๆหน่อยแต่ brown มันเข้มเลยนะ
ถูกมันจะสว่างเหลือง
แต่ olive
แล้วไอ้หนุนให้มาลงข้างล่างทำไม
สีด
มันจะสว่างเหลือง
olive เหรอ
ใช่มันจะ
เออ
ติดเหลือง
สว่างเหลืองโทนร้อน
แล้วไอ้หนุนบอกว่า brown เข้มกว่า
แต่ brown คือน้ำตาลทำไมพี่เหว่งว่าโหหนูแค่สงสัยเฉยๆพี่เหว่งแบบ
พี่ พี่ พี่เคยเลือกซื้อ cushion แล้วพี่เลือกสี olive มาสว่างเหลืองใช่นะสว่างเหลือง
ำใช่หรอ
ใช่
นะ
มีตัวช่วยโทรหาบิวไหม
แต่ medium คืออะไรอ่ะ
จริงอยากได้
medium ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ใจ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่า olive หรือ medium
อ่ะ
เนี่ยไม่รู้
คือ
เอางี้
นี่รู้สึกว่า1-2อ่ะถูกแล้ว
เราโหวตกันเองก่อนไหมล่ะถ้าคิดว่าอันดับ2คือ medium
medium
ยกมือครับ
เออสองคือ medium
เอ้าเนี่ยบอกว่าขาวเหลืองเนี่ยพี่เอาไงแน่เนี่ยโกงปะเนี่ย
ก็กูรู้แค่ olive กับ brown ไง
ไม่รู้ว่า olive กับ brown อันไหน
olive อะเคยดูน้ำมัน olive oil ไหมสีมันจะสว่างสว่างเหลืองๆหน่อยแต่ brown มันเข้มเลยนะ
ถูก
แต่ medium กับ
ถูกต้องแล้วเหรอ
fair กูก็ว่าอันนี้กูไม่รู้กูไม่รู้จัก
อันนี้ถูกต้องแล้วเหรอ ไม่พี่ยกมือแปลว่าพี่คิดว่า medium อันที่2ใช่ไหม
olive มันน้ำตาล
ก็กูนึกว่าเขา
โอเค
เข้มๆเลยนะ
ยกกันหมด
เอา olive ขึ้นอันที่2
เฮ้ย
ไม่เคยเห็น
พี่เหม่งโกหก
ไม่โกหกกูไม่รู้จัก
อ้าวแล้วทำไมเอา
ทำไม
กู
olive ขึ้นอะ
ยกมือ
ยกตามพวกมันนะ
ตอนแรกพี่บอกว่า olive มันคือขาวเหลืองแล้วตอนนี้พี่ยกมือให้ medium
ไม่ใช่มึงโกหกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
olive อยู่ล่างสุด
olive ไม่มีทางอยู่ล่างสุด
ไม่ใช่
มันต้อง brown เท่านั้น
brown
พี่คิดว่าอันนี้ถูกแล้ว
medium มันจะกลาง หนูว่า medium อะขาวเหลืองอาจจะขึ้นอันที่สอง
ถูกแล้วอันที่สอง
ใช่พี่เติ๊ดทำไมพยายามอย่างเงี้ย
medium อันที่สอง
ตอนนี้มี3คนเห็นด้วยกันรู้แล้วว่าโจรกำลังแบบ
ใช่เพราะพี่เติ๊ดกำลังยกตัวอย่างอะไรเคยใช้
คนโกงกำลังเห็นด้วย
ไม่ตอนแรกเขาเห็นมันมีอยู่แล้วแล้วอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนขึ้นมาอย่างเงี้ย
olive
เออตามไม่ทันแล้วตอบยังไม่ถึงเลยค่ะ
ทุกคน medium อยู่สองหรือเปล่า
คิดว่า medium สอง
พี่คิดว่า medium 3
อันที่สองเป็น
medium
Medium
olive
medium
medium
ใครเอา medium ยกมือหน่อยค่ะ
medium ยกมือ
ผมว่าพี่เติ๊ดเป็นโกงเป็นคนโกง
สามอ่ะ medium ขึ้นไป
อ่ะเอากูให้
โจรเห็นด้วยอยู่ตอนเนี้ยโจรเห็นด้วยกับสิ่งนี้
อ่ะดูดิเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกูไม่รู้กูรู้แค่ brown กับ fair
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมจะจิ้มพี่เอาคะแนน
โอเคเฉลยและการเรียงลำดับโทนสีผิวที่ถูกต้องก็คือ
เฮ้ย
ทำไมโจรเล่นอย่างเงี้ย
นะพี่บอกแล้ว
ทำไมโจรเล่นอย่างเงี้ยผมงง
ไอ้เติ๊ดแม่งพยายามไขว้เขว
ขาวม่น
พี่เคยเลือกซื้อ cushion แล้วพี่เลือกสี olive มาสว่างเหลืองใช่นะสว่างเหลืองนะ
ใช่หรอ
ใช่
อันที่สองเป็น
medium
medium
olive
medium
medium คนแม่งซ้อนแล้วซ้อนอีก
ไม่น่าพี่ใช้ olive แล้วพี่รู้สึกพี่หม่น
ใช้ olive แล้วรู้สึกหม่น
พี่เป็นโจรเหรอทำไมพี่เลี้ยงให้มันถั่วใช่อ๋อ
พูดดิ ไม่ใช่ มึงอะโจร
ไอ้เซนอยากให้ olive อยู่ล่างสุด
มึงอะโจรไอ้เติ๊ด
olive คือมะกอก
แฟร์แล้ว olive เหรอ
มะกอกสีเขียวหรือสีดำอะ
โอ้ย
olive อยู่ล่างสุด
olive ไม่มีทางอยู่ล่างสุด
ไม่ใช่
มันต้อง brown เท่านั้น
brown
เริ่มบ่อยแล้วเทคนิคพี่เติ๊ดเริ่มแล้ว
เซ นอยากให้ olive อยู่ล่างสุด
ไม่หนูแค่ไม่รู้จักสี olive แล้วหนูก็เดาไปตาม
พี่ เติ๊ดแม่งโคตรไร้กาจเลย
หลักฐานอ้างอิง
โจรแม่งเล่นบ้าอยู่นี่มันถูกแล้วนี่
มึงโจร
โอเคคิดว่าใครน่าสงสัยว่าเป็นคนโกงชี้คนนั้นภายใน3 2 1ชี้ค่ะ
พี่เติ๊ด
พี่เหว่ง
มึงอะมึงแน่นอนเลย
พี่เหว่งทำอะไรเนี่ย
มึงไม่ได้โจรมึงโจรชัวร์
พี่ชี้พี่เหว่งพี่ชี้พี่เหว่ง
เอาเขาเปลี่ยนแล้วอ่ะ
พี่เติ๊ดโดน3เสียงพี่เติ๊ดเป็นคนโกงหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นครับ
เฮ้ย
และคนโกงก็คือ
เฮ้ยพี่เติ๊ดนั่นแหละ
เส้นเหรอ
พี่เอง
แล้วทำไมผมพยายามจะทำให้ผิดแล้วพี่ไม่คอยตามผมอะ
กูจำยี่อะไรไม่ได้เลย กูไม่เห็นด้วยตอนแรกที่เปิดเฉลยกูอะว่า fair medium อะไรอะกูอ่านแต่ขาวอมชมพูขาวเหลืองขาวออกเข้มพอกูหลับตาเสร็จเปิดตามาปุ๊บเป็น fair medium กูเหี้ยแล้วเนี่ย
เหมือนผมเลย
อะไรแฟร์วะ
เหมือนผม
fair medium
จำตัวหนังสือเปิดมาเจอแต่รูป
โอ๊ยไม่ได้ด้วย
โกงอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
ขอรู้คนโกงก่อนนะใครคือคนโกงลืมตาหน่อยค่ะ โอเคเดี๋ยวจะให้คนโกงดูคำตอบนะคะ
ไอเซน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 
ขำช็อตที่พี่จำผิดกันไงมันตลกเฉ
ชัวร์ ไอเซน
ยๆงูหลับตาอยู่เลยตอนนี้
ทุกคนขอให้ลืมตาขึ้นมาภายใน3 2 1ลืมตาค่ะจงเรียงลำดับขั้นตอนการลงสกินแคร์จากก่อนไปหลัง
โอ้โหพี่เติ๊ดบอกเลยพี่เติ๊ดบอกเลย
เซรั่มขึ้นบนครับ
เดี๋ยวนะน้ำมันคืออะไรวะ
น้ำมันคืออะไรคะ
Texture เป็นน้ำมันใช่
อ๋อหมายถึงตัว texture
oil เป็น feel แบบ
สกินแคร์
น้ำมันมันหนัก
โทนเนอร์เหรอ
ก่อนไปหลัง
สุดนะเซรั่มอันแรกเซรั่มเบาสุด
มีด้วยเหรอวะสกินแคร์น้ำแบบเป็นน้ำมันมีด้วยเหรอ
มีเป็น oil ค่ะ จริง
เดี๋ยวตอนเขาเคลียร์ไปนึงเมื่อกี้หัวเราะไหมนะ
olive oil เหรอ
มันตลกก็นึกถึงตอนที่พี่จำผิด
โอเคโอเคไม่เป็นไรเซรั่มขึ้นก่อนเซ
โอเคโอเค
เซรั่มขึ้นก่อนโลชั่น2แต่น้ำมันอ่ะไม่คุ้นว่าเป็นสกินแคร์เท่าไหร่
รั่มนี่เป็นน้ำเลย อันนี้ต้องถกเถียงกันที่ครีมกับน้ำมัน
น้ำมันนี่ต้อง
ครีมกับน้ำมันเนี่ยแหละ
ใส่ในรถ
อ่ะอันนี้เป็นคนปกติ
ครีมเนี่ยแค่ไว้น้ำมันใส่ในรถ พี่ตอนนี้พี่บอกเลยตอนนี้พี่โอเคเลยพี่ตามพี่เติ๊ด
เนี่ยทุกคนลองนึกภาพพอลง oil ปุ๊บอะมันแน่นแล้วไงมันลงทับไม่ได้แล้วเลยคิดว่า
ไม่แล้ว cleanser อ๋อ skincare
oil อะอันสุดท้าย
ผมคิดว่า oil อันสุดท้าย
ผมคิดว่า oil สุดท้ายครับ
เพราะมันน่าจะมันที่สุดหนักที่สุดด้วยแต่ว่าครีมมันก็ติ๊กได้นะ
เพราะว่าถ้าเรา เอาครีมไปทารูน้ำมันไม่ติดมันไหลออกมา
เออใช่
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าผมไม่เคยมีสกินแคร์น้ำมันเลยว่ะ
กูไม่เคยมีสกินแคร์เลยดีกว่า
เออก็ไม่มีเหมือนกัน
แต่1 2อะมั่นใจแล้วว่าถูก
1 2มั่นใจครับ
เซรั่มโลชั่น
มั่นใจครับ1 2มั่นใจครับ
โอเคเอาแบบนี้แหละพี่ confirm แบบนี้นะ
ผม confirm แบบนี้ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะ confirm
ไม่ใช่
ผม confirm
อ่ะ confirm ก็ได้ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรอบนี้เขาเงียบเงียบ
เออ ไม่ใช่อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าปกติหนูไม่ได้ลงเซรั่มก่อนลงโทนเนอร์ก่อน
มันไม่มีโทนเนอร์
ไม่มีโทนเนอร์
เออก็ใช่ไงก็เลยงง
ก็คือตัด
หลังจาก
โทนเนอร์
ก็
โทนเนอร์
เซรั่ม
เนี่ยโทนเนอร์แล้วเป็นไร
โทนเนอร์เซรั่มครีมแล้วหนูก็ลงมาสก์ feel
ครีม
น้ำมันพี่ใช้อย่างเดียวเอาไว้ล้างเครื่องสำอาง
มาสก์หน้า ล้างหน้าใช่มันคือแบบ clean อ่ะก็เลยงงว่า
แต่ว่า
แต่ถ้าคิดตาม
texture ไหน
มันหนักที่สุด
ใช่คิดตามความเป็นจริงคือครีมมันโปะบนน้ำมันมันก็
บอก
อันนี้ถิงเองนะครับเดี๋ยวผมรอเลย
หนักแล้ว
เอาอย่างนี้ผมชอบแบบนี้
อ่ะเอาแบบนี้ค่ะ confirm ค่ะ
แบบนี้ก็ได้
confirm ครับ
confirm ครับ
ทำไมหนุนทำเดิมช้าวะ
ก็ขนุนเป็น
ใช่
โอเคถือว่าทุกคน confirm นะคะ และการเรียงลำดับขั้นตอนการลงสกินแคร์จากเนื้อของสกินแคร์นะ จากก่อนไปหลังต้องเรียงตามนี้
นั่น
นี่ไง ผมเป็นคนบอกคนแรก
พี่เป็นคนปกติ
เอ้ยขออธิบายนิดนึงว่าทำไมมันถึงต้องเรียงแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะอ้างอิงมีหลัก 3 หลักก็คือจากเนื้อเบาที่สุดไปหนักที่สุดจาก water base ไป oil base ก็คือจากส่วนผสมที่เป็นน้ำเป็นหลัก แล้วก็ไปน้ำมัน แล้วก็สุดท้ายก็คือค่า pH จากน้อยไปมาก
น้ำมันนี่อะไร
เออ ไม่รู้ไม่เคยใช้
มีคือบ้านเราอ่ะไม่ค่อยใช้แต่ว่าแบบแถบฝรั่งที่มันหนาวหนาวมากๆเขาใช้ face oil กัน ไม่งั้นหน้ามันจะแห้งมันจะเก็บความชื้นไม่ได้เขาเลยต้องใช้ face oil กัน
เฮ้ย
ปกติอะ
พี่ไม่มีอากาศตานี่คือพี่ไม่มีทรงเลยดีกว่า
แต่ขนมก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะพี่คิดว่ามีความเนียนอยู่
ไม่ใช่จริง
โอเคชี้คนโกงนะคะ คิดว่าใครเป็นคนโกงในข้อนี้ขอให้ชี้ไปที่คนนั้นภายใน 3 2 1 ชี้ค่ะ ถือว่าเสียงส่วนใหญ่ชี้ไปที่พี่หนุนนะคะ พี่หนุนเป็นคนโกงหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็น
พี่เวง
พี่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นจริงนี่
พี่ไม่ได้เป็น
ไม่แต่ว่าพี่จะเล่นแบบเลี้ยงปล่อยเลี้ยงให้ถูกตลอดไม่ได้
แล้วมึงใช้กูเถียงอะไรกับเขา
โกงยังไงเนี่ยพี่ไปเวนี้ไม่มีใครชี้พี่หรอก
ไม่หนุนชี้ไง
ก็หนูเป็นคนปกติ
สำหรับผมอะเซรั่มครีมโลชั่นคือสิ่งเดียวกันแล้วน้ำมันอะแยกไปอยู่ในรถ
ก็เลยไปเวอะไรก็ไม่รู้เลย
แหมแล้วเปิดมานี่กูตามเติ๊ดด้วยนะ หาพวก
พวก
เกมวันนี้นะครับเราก็คิดว่าน่าจะได้ความรู้ใหม่ๆได้ไหมความรู้ใหม่ๆ
ได้
เราก็อาจจะได้ทบทวนสิ่งที่เคยรู้มาอยู่แล้ว
พี่เคยได้เซรั่มโลชั่นครีมน้ำมัน
ถูกต้องจากเบาไปหนักสุดท้ายนะครับก็ขอฝาก Oriental Princess Natural Acne Care ไว้อีกครั้งนะครับ ทั้ง Gentle Makeup Removing Micellar Water นะครับ PS Balance Facial Cleanser Treatment Serum ช่วยลดปัญหาสิวลดหน้ามันนะครับ และ 2 in 1 Cover and Clear Concealer นะครับ ช่วยปกปิดรอยทำให้สิวยุบ และไม่ทำให้เกิดสิวอักเสบด้วยครับอ่ะพี่เหว่งลองเปิดดู
อ๋อ มันเป็นแบบโอ้มันเป็นเหมือนแป้ง
นี่แดงๆ
หลับตาพริ้มเลย
tap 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 tap
แถบ
เกียร์ tap tap
เฮ้ยมันกลืนเข้ากับผิวเลยนะเนี่ย
คุณพี่ต้องซื้อไปใช้แล้วนะคะ
แล้วก็อุ้ยหลอกเมียด้วยนิ้วด้วยนี่
เฮ้ย
หายเลยสีแดงหายไปเลย
พี่เติ๊ดลงตัว
Natural Acne Care Treatment Serum ครับ อ๋อ หอม
อันนี้หอม อันนี้ไม่มีกลิ่น
ไปเลยไหม
พอแล้ว
ริ้วรอย
ปิดข้างหน้าเลยเหรอโอเค สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทพลีลา เทพลีลา